สวัสดีค่ะ มาครบทีม Baby Monster กับกิจกรรมเต็มรูปแบบโดยสมาชิก เจ็ด คน ทำเอาแฟนๆ ฟินส่ง แฮชแท็ก Baby Monster ขึ้นเทรนด์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับการประกาศอย่างเป็นทางการของ วาย จี Entertainment ถึงการเตรียมตัวปล่อยอัลบั้มชุดแรกของ Baby Monster ที่จะออกมาในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้สำหรับอัลบั้มชุดนี้ค่ะจะใช้ชื่อว่า Baby Monster Mini Album Baby Monster ซึ่งเป็นการกลับมาใช้การเขียนชื่อวงในสไตล์ Baby Monster อีกครั้ง เพื่อเป็นอัลบั้มชุดแรกของวง และเป็นการส่งสัญญาณถึงการเดินหน้าทำกิจกรรมวง โดย line up สมาชิก เจ็ด คนที่แฟนๆรอคอย โดยอาฮยอนจะกลับเข้ามาร่วมกิจกรรมในฐานะสมาชิกวง Baby Monster อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้เข้าร่วมการบันทึกเสียงใหม่ในเพลง Buster Up และ Stuck in the Middle สองเพลงแรกของ Baby Monster สำหรับ Baby Monster Mini Album Baby Monster จะเริ่มเปิดรับ Pre-order บนแพลตฟอร์มและช่องทางออนไลน์ ออฟไลน์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เพื่อนๆก็มาคอยติดตามสนับสนุนไปด้วยกันนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ